New orders, kids. We got intel there might be key information here to finally reveal that mole we've been hunting. Now get out there and get to work.
พี่จังลองเข้าไปดูลิงก์ stream ผมหน่อย
ตรงมาได้ไหน
ได้ไหม ใน Discord อะ <coughs> ได้ไหม
อ้าวทำไมทำทำไมมาเป็นลิงก์นี้อ่ะ
มันไม่ใช่อันนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ อันนี้ stream ในไหนเนี่ย
YouTube ครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่มอส อ่ะเดี๋ยวเราลง
ลองมาแล้วกัน
ลงก่อนแล้วเดี๋ยวลองส่งลิงก์มาใหม่ มีคนลงนะ
เอามาก่อนครับ
อยู่ข้างหลังลงข้างหลัง
เพราะว่ารอบนี้ stream ติดแล้วภาพขึ้นแล้ว
อืม
แต่ไม่ไม่ค่อยชัดเลย นี่กล่องกระสุน
เอาแม่งก่อนเลยปะ
อ่ะ
แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อันนี้
อ่าใช่อันนี้แหละ
ภาพมันแย่มากขนาดไหน <laughs> อยากรู้เพราะว่าในผมดูเองมันก็มันภาพไม่ชัดเลย
มันเป็นภาพสองเคไง
ลองไปฮะ
น่าจะอยู่สองตัวเลย สองตัว โอ้ยพี่โดนเธอไหมโอ้โห โอเค
ไว้
พี่โดนเธอไหมแปะตัว มีคนมาลง หลังคา
โดนครับ แหมทำทรงโดดคนเดียวเท่เลยนะพี่ เอากล่องไว้ด้วย
เอ๊ะ พี่เขาคิดว่าเขาเท่อ่ะซื้อโหลด
<laughs>
เมื่อกี้โดนเธอไหมแปะตัวสวยชิบหาย
แม่งโหลดแม่งได้โหลดแล้วด้วยนะไอตัวบินมาเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนซื้อโหลดพี่ดูอันนี้ผมนะผมซื้อให้มา ว่าภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นพันหกสิบพีอยู่นะแต่ว่ามัน
อ๋อ หน่วงไหม
หน่วงคืออะไร มันไม่ได้หน่วงภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อเหรอ ภาพไม่ชัดเหรอ
อืม ใช่
ทำไงวะเนี่ย
จริง
ทำไงอะ <laughs>
เนี่ย ดูในดิสอะ capture ให้ละ
มีคนบินมา ร้าน
หลังคา
หลังคา
ก่อแตก
ของเต็มมั้ยน่ะ
เหมือนอยู่บนหัวเลย ไม่มีเกาะ
ไม่ตัวเดียวเหรอ เออทำไมภาพมันเป็นแบบนี้วะ งง
อยู่นู่นเลยวะไป
พี่ทามเขาก็เคย stream ปะ
ไม่แน่ใจไทม์น่าจะไม่เคยนะ มีคนฟาร์มแล้ว
โอ้ยลง
มีคนมา
นี่นี่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวยิงให้พี่ <laughs> เอ้ยอยู่ข้างบนสาม
ดาว เอา
วายไปเลย เอ้ยมีคนยิงมา ใครยิงมาวะ
แล้วเพื่อนพี่ส่งอะไรมา
อ้าวอยู่ฟรีแต่เด็ก นี่ไงข้างล่างเจอละ ตึกนี้ โดดลงละ
โดดลงแล้วโดดลงสองตัวเลย ใต้ตึกอะ ขึ้นข้างบน
ขึ้นบนไปแล้วละ แล้วโหสลิงขึ้นฝั่งไหนได้วะเนี่ย
โหดไม่ได้ตึกนี้โหดไม่ได้ ต้องบินขึ้นอย่างเดียว
มีมีมีตึกนี้มีขึ้นละ
มามีเหรอ
มี ดักอยู่พี่พกคู่ละ
หึสไนยิงข้างหลังเหรอ
ผมเนี่ยเมื่อกี้ลั่นไงนึกว่ามันเพราะเมื่อกี้มันดักผมอยู่ตรงกระจกเนี่ย
หนีไปแล้วล่ะหนีไปชุบเพื่อนแล้วมั้ง บาวตี้หายเหลือแต่อันนี้เดียวปะ
อุ้ย
โอ้กลับข้างหลังอีก
วิ่งยาวเลยทีนี้
ขึ้นตึกแล้วบินดิ หลังคาสองตัวเลย บินละสลมันสลิงไปอีกตึกหนึ่ง
กำลังตามไปครับ
ก่อแตกตัวหนึ่ง
กำลังรีบตามไปสุดๆ โอ้ย กดไม่ติดเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยว
นี่ นี่ข้างล่างข้างล่าง
ตอนนั้นผมปั๊มก่อนอยู่
อุ้ยเหี้ยเธอไหม
ผมหน่วงว่ะเป็นอะไรวะเนี่ย
เอ้ยมันซ้ำ
พี่หน่วงปะ
ไม่พอปิด stream แล้วหายหน่วงเลย
อ๋อผมเป็นเพราะผมเปิด stream แล้วจะหน่วง
อืม
ผมวาร์ปแล้วพี่ ปิด stream ดีกว่าหน่วงมาก